อาหารเปียกหมดแล้วใครกินอาหารเปียกบ้าง ไปซื้อกับพ่อนะ ไปซื้อกับพ่อนะ โอเคไหม จิมอนกินไหม ไปซื้ออาหารเปียกกันนะไป ไปซื้ออาหารเปียกกันเถอะ ไปนะ โอเค ไปกันเถอะบ๊ายบาย สวัสดี ต้องเดินข้ามถนนกันอีกนะเนี่ย ไป เดี๋ยวก็ถึงแล้ว พ่อก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย มาถึงแล้ว เอา กลับกันเถอะ ได้แล้ว ไป Let's go พ่อต้องเดินอีกไกลเลยนู้นสะพานลอยอยู่นู้น ง่วงมองหาเลย ซื้อข้าวกัน โอเคถึงห้องแล้ว โอเค มากินอาหารเปียกกันมาแล้ว ได้กินแล้วนะเหนื่อยไหมเดินเหนื่อยไหม <laughs> มาเร็ว มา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  หิวยัง <laughs> ลีลาอยู่นั่นแหละนุช อ่ะพี่ม่อน